สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิว TECNO Spark ยี่สิบ Pro หลังจากที่ พีเพ เอามาให้ลองใช้งานดูนะคะ TECNO Spark ยี่สิบ Pro มาในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ถ้าใครสนใจเราจะแนบลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ จาก Official เลยนะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่ เจ้าตัวนี้นะคะมาในหน้าจอแสดงผล หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะคะ ใหญ่สะใจไปเลย โอเค นี่ค่ะ ความละเอียดนะคะ Full เอช ดี Plus นะคะ อัตรา refresh สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู Helio จี เก้าเก้า ส่วน แรม ก็จะเป็น สิบหก ค่ะ แต่ว่าจะเป็น แปดบวกแปด เนาะ อืม สวยมาก นี่ รอมก็น่าจะ สองห้าหก นะคะ นี่ เพราะว่า พีเพ เอามาให้เราลองใช้เราแบบน่ารักมาก แล้วก็จับถนัดมือด้วยนะ เพราะว่าแบตเตอรี่เขาให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ด้วยค่ะ หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเลย นี่ ชอบมาก สีก็สวยนะทุกคน ส่วนกล้องนะคะ พูดถึงกล้องกันนะ กล้องหลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ ทุกคนไฟแฟลชคู่นะ นี่เปิดแฟลชได้ด้วยนะ เปิดแฟลชคู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูนะคะ ทุกคน นี่จะกดตรงนี้นะ ไฟแฟลชด้านหลัง ไฟแฟลชด้านหน้านะคะ นี่ แล้วก็ไฟแฟลช นี่ ไฟแฟลช สามร้อยหกสิบ โอเค เราปิดเนาะ นี่ค่ะ ลำโพงคู่ Type C นะคะ ชาร์จ Type C ลำโพงคู่แล้วก็รูชาร์จ สามจุดห้า นี่ค่ะ ด้านข้าง เราดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เราจะดูไปพร้อมๆกันเลย เพราะว่าสวยค่ะ เครื่องสวย อ่า เรทมือถือในราคานี้แบบจึ้งมาก สีสวยดู อืม แล้วชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ เป็นมี Dynamic Port ด้วย เวลาเราชาร์จแบตใช่ไหม นี่เราชาร์จแบตนี้เราก็อยู่ตรงนี้เนาะ เราก็ชาร์จแบตใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะขึ้นไหม เดี๋ยวนะดูก่อนนะ มันจะขึ้นตรงเป็น Dynamic Port นะคะ นี่ แจ้งเตือนเรา นี่ไงคะ เห็นไหม เลิศมาก กำลังชาร์จ ขึ้นกำลังชาร์จด้วย สวย ถ้าใครสนใจก็ไปสั่งได้นะคะทุกคน จาก Official เลย นี่ ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ วิดีโอด้านล่างนี้นะ ลิงก์ด้านล่างนี้ เนี่ยพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะทุกคน คลิปแรกลงช่องเลยนะคะ ลงช่องของ พี พี นะ ฝากด้วยค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเอาระดับไฟนะคะ จะให้ดูสีเครื่องที่แบบชัด นี่ สวยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลอง กล้องกันเนาะ กล้องที่เราดับ ไฟไฟแฟลชเราดับแล้วทุกคน ไฟของเราดับนะ อันนี้ก็คือจากกล้องแบบเรียวๆเลยนะคะ นี่ เราว่าถ้าถ่ายกลางแจ้งน่ะ หรือว่ามีข้างนอกห้องเราอะเราว่ามันจะสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้มันอยู่ในห้องนะที่ไฟมันไม่พอ นี่มีวิดีโอด้วย อันนี้วิดีโอนะคะ วิดีโอ นี่เห็นไหมคะ ไฟแฟลชขึ้นมาแล้วมันมืดเนาะ นี่ เฮ้ย ชัดอยู่นะคะ สวยด้วย โอเค บันทึกเรียบร้อย กดออก เดี๋ยวเราไปลองเข้า YouTube เนาะ ฟังลำโพงกัน นี่นะคะ เกมโหลดมาด้วย นี่ โอเค เดี๋ยวเราขอเข้า YouTube ก่อนนะ นี่ไง YouTube นี่ ไปทดสอบลำโพงกันค่ะ กดอันนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go,
อืมเสียงดีเลยค่ะทุกคน
go, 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 go,
เฮ้ย
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway
อื
is a nice range.
ม
Cause I grind through the climb, I invite pain.
โห
You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
ไม่อยากจะปิดเลย
Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
<chuckles> เฮ้ย
Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity.
อืม โอเค อืม นี่มันมีอันนี้ที่เราชอบมาก อันนี้ นี่นี่นี่มี นี่ อย่างนี้ น่ารัก เพราะว่าถ้าแจ้งเตือนมันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ถือว่ามีคนโทรเข้าหรือว่าเราชาร์จแบตมันก็จะขึ้นเป็นตรงนี้เขาเรียกว่า Dynamic Port นะคะทุกคน นี่แจ้งเตือนตรงนี้นะ เวลาเราชาร์จ อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นนะคะทุกคน ให้ตัดสินใจดูค่ะ แต่ว่าเราถือว่าราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอ้สุดยอดเลยนะ ถ้าใครสนใจก็ไปสั่งกันได้นะทุกคน เอ่อ ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็รีวิวจากที่ใช้งานจริงๆนะคะ เราเรียวแล้วก็เราก็ จากผู้ใช้งานนะคะ คือเราไม่ได้ จะแบบว่าพูด เกินจริงไปนะคะ ก็ตามที่เราใช้เลยค่ะ แต่ถามว่าเราเราชอบนะคะ แล้วจับแล้วก็แบบใหญ่ดีด้วยนะ กล้องก็สวย แบตก็ทน แบตก็ ห้าพัน เลยนะคะ ให้ดูด้านหลังอีกรอบเนาะ ไปแล้วนะทุกคน สวัสดีค่ะ